สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ด ตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี นะครับ อี พี ละสองคู่ อี พี หนึ่ง ครับ มีบอลอาร์เจนกับบอลบราซิล อี พี สอง เป็นบอล สหรัฐเมเจอร์ลีก และ อี พี สาม ยังคงอยู่ที่เมเจอร์ลีกสหรัฐหรือสหรัฐเมเจอร์ลีกนะพูดทำไม สองคู่ครับ ริวซองเล็กกับนิวยอร์กเรดบูลแล้วก็ชิคาโกไฟร์กับโตรอนโต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับริวช็อกเล็กกับนิวยอร์กเรดบูล นะศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐแข่งขันกันตอนแปดโมงครึ่งครับริวช็อกเล็กเจ้าบ้าน เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ริวช็อกเล็กเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง มีอยู่สามสิบสี่คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสอง ส่วนทีมเยือน นิวยอร์กเรดบูล นะชื่อชั้นดีนะชื่อชั้นดีนะแต่ว่าอยู่อันดับที่ยี่สิบนะ มีอยู่แค่ยี่สิบหกคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ก็แตกต่างกันทั้งอันดับ เอ่อแล้วก็ แตกต่างกันเรื่องของอันดับและคะแนนแล้วก็ผลงานด้วยแหละนะครับ ก็เลยเป็นริวช่องเลยต่ออยู่ที่ครึ่งลูกอย่างที่เห็น อย่างไรก็ตามเราดูข้อมูลหลักของเราเลยนะไม่ช้าไม่รำไร เจ้าทั้งห้ารายสองภูโดยแฮนดิแคปปรากฏว่า เลือกเจ้าบ้านริวช็อกเล็ก ครบถ้วนทั้งห้ารายเป็นภูที่ชัด จัดมานี่มีแต่ตัวชัดๆเอาในตัวที่ชัวชัวเห็นเห็น เจ้าทั้งห้ารายเลือกเจ้าบ้านริวช็อกเล็ก ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยห้าราย ช่องทีมเยือน เพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครับในช่องนิวยอร์กเรดบูลนะ ผู้เลือกเจ้าบ้านแฮนดิแคปครึ่งลูก เจ้าบ้าน บอลต่อมีเจ้าที่เชื่อใจ สี่จากห้ารายปรับราคาลดลงเชื่อใจเจ้าบ้านมาต่อ และสี่จากห้ารายเดียวกันไปปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งบอลรองทีมเยือน เพราะนั้นผู้นี้แฮนดิแคปนี้ เลือกเชียร์ริวช็อกโกแลตเจ้าบ้าน วางใส่ต่อริวช็อกโกแลต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ของ อี พี สาม นะครับ นะง่ายๆอย่างนี้เลย คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ชิคาโกไฟกับโตรันโตนะแข่งขันกันตอนเจ็ดโมงครึ่ง นะสนนราคาให้ชิคาโกไฟเป็นต่อที่ครึ่งควบลูก เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางครับมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง อันดับและคะแนนตารางไม่ได้ดีมากแต่ว่าผลงานช่วงนี้กำลัง กำลังโอเคเลย กำลังฟื้นคืนชีพอ่ะสำหรับชิคาโก้ไฟ นะชนะสี่แพ้หนึ่งนี่ ก่อนหน้านี้นี่แพ้รัวๆเลยนะ ส่วนทีมเยือนโตรอนโต หนักกว่าเพราะว่าเป็นทีมโซนท้ายเลย อันดับที่ยี่สิบเจ็ด มีอยู่แค่สิบเก้าคะแนน สิบเก้าคะแนนนะครับไม่ถึงยี่สิบนะ และผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้รวด เพราะนั้นดูพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย ก็คงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกเพราะว่า มันมีความห่างมันมีความต่างกันชัดเจนทั้งอันดับและคะแนนทั้งผลงาน ฟอร์มที่กำลังขาขึ้นกับฟอร์มที่กำลังขาลง เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจชิคาโก้ไฟ ยังคงร้อนแรงอย่างอย่างต่อเนื่อง ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องนี้ ส่วนช่องเสมอและช่องทีมเยือนคล้ายกันคือ เพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ตัวแฮนดิแคปต่อครึ่งควบลูกเจ้านะฮะรายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงทั้งหมด และบอลรองปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นพูแฮนดิแคปชัดเจนนะ เลือกไปที่ชิคาโก้ไฟเจ้าบ้านบอลต่อครับ วางใส่ต่อชิคาโก้ไฟ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ของ อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับซึ่งยังอยู่ในศึกเมเจอร์ลีก นะศึกเมเจอร์ลีก อี พี สาม สรุปก็คือสองคู่อย่างที่กล่าวไปนะครับส่วน อี พี สอง ก็เป็นเมเจอร์ลีกเหมือนกันมีสองคู่นะอย่าลืมตามไปรับฟัง อี พี หนึ่ง มีบราซิลกับอาร์เจนตินานะลีกละตัวก็อย่าลืมไปรับฟังด้วยนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ จะจัดทั้งหมดเท่าๆกันหรือชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็จัดหลังไป หรือจะเลือกเป็นเพราะบางคู่ที่ถูกใจก็แล้วแต่ตามนี้ สวัสดีครับ